สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง
ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน Gemini ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 ไพ่ที่ได้ 10 ดาบ 10 ไม้เท้า เดธ ราชาถือถ้วย เด็กถือถ้วย 4 เหรียญ 7 เหรียญ 8 ไม้เท้า The Chariot อัศวินถือไม้เท้า ช่วงนี้ค่อนข้างจะเครียด วุ่นวายสับสน หรืออาจจะท้อแท้เหนื่อยหน่าย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่เรียนหนักหรือทำงานหนัก ทำจนเกินตัว ทำจนเหน็ดเหนื่อย จนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ไม่มีสมองจะคิดทำอะไร ถึงแม้จะมีคนช่วย มีคนสนับสนุน หรือมีคนรอบข้างเอาใจ หรือ อาจจะแบบว่าเป็นห่วงเป็นใย หรือคอย support ก็ตาม ก็ยังรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ บางทีมันก็หนักเกินตัว หนักเกินร่างกายหรือสมองที่จะรับได้ การเรียนการศึกษา อาจจะเป็นช่วงที่หนักหน่วง เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการส่งงาน ส่งคะแนน หรือมีกิจกรรมที่จะต้องทำ ค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะ ทั้งเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วย ก็เลยอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจจะหามรุ่งหามค่ำจนสว่าง บางทีก็เหนื่อยก็เพลียไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง บางทีก็ อาจจะเรียนไม่เข้าใจหรือเกิดอยู่ดีๆก็มีการสอบขึ้นมาก็จะทำให้สอบตกได้ อาจจะต้องไปสอบซ่อมสอบเสริม หรือส่งงานเพิ่มงานเสริมเพื่อเรียกคะแนนกลับคืนมา อาจจะต้องตั้งสติให้ดี แล้วก็จะต้องพยายาม พักผ่อนให้ได้เยอะๆ หรือมีการเก็บรวบรวมความรู้เอาไว้ให้ได้เยอะๆ เวลาที่มีการสอบขึ้นมาก็จะได้ทำข้อสอบได้ หรือมีการส่งงานได้ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอที ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ การเงิน การบัญชี การบริหาร บริหารธุรกิจและการบัญชี การจัดการ วิทยาการจัดการ ศิลปกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ ภาษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงานอาชีพ งานที่ทำก็อาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็อาจจะมีความหนักหน่วง อาจจะต้อง ใช้แรงกาย หรือใช้สมองค่อนข้างที่จะเยอะ บางทีไปตรวจงาน หรือไปตรวจสอบงานแล้วกลับมายังต้องมาทำรายงานต่อ อาจจะไม่ได้หยุดไม่ได้พักง่ายๆ ค่อนข้างอาจจะเป็นงานที่ วันหยุดน้อย หรืออาจจะ ไม่ค่อยมีวันหยุด หรืออาจจะทำงานเป็นกะเป็นเวรก็ได้ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันหรือจะเลือกทำในอนาคต นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานอยู่ในห้องแลบขนาดใหญ่ หรือนักปรุงยา นักทำยา นักทำเวชภัณฑ์ หรือเวชสำอาง หรืออาจจะเป็น นักวางแผน นักวิชาการ นักทำวิทยานิพนธ์ หรืออาจจะเป็นนักสถาปนิก นักออกแบบดีไซน์ ช่างออกแบบดีไซน์ หรือช่างปูนปั้น หรืออาจจะเป็นช่างซ่อมบำรุง หรือวิศวกรเกี่ยวกับ อยู่ในสถานที่เครื่องจักรหนักโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็นวิศวกร ตรวจสอบเครื่องจักร ควบคุมเครื่องจักร หรืออาจจะเป็นนักกายภาพบำบัดฟื้นฟู หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสถานพยาบาลสถานที่รักษา บำบัดฟื้นฟู หรืออาจจะเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องสินเชื่อ หรือทำงานใน สถาบันการเงิน หรืออาจจะเป็น นักแก้ปัญหา หรือเป็นบริษัทที่มีพนักงาน หรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับทางด้านการให้คำปรึกษาการแก้ปัญหาต่างๆ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำเป็นเงินประจำ เป็นรายได้ประจำ ก็ อาจจะมีเพียงพอกับการใช้จ่ายบ้าง ไม่พอบ้าง แต่ก็ยังไม่มีเงินเก็บอาจจะต้องกระเบียดกระเสียนในการใช้จ่ายด้วย บางทีอาจจะไม่ได้มีแผนอะไรที่จะเก็บเงินเลย หรือไม่มีแผนอะไรที่จะใช้จ่าย บางทีก็ใช้จ่ายแบบ ไม่ทันตั้งตัวจ่ายทีเป็นก้อน แล้วก็ก้อนใหญ่ด้วย อาจจะมาจากในเรื่องของความชอบ หรือสิ่งของที่ต้องการก็เลยอาจจะแบบ เห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลยไม่คิด หรืออาจจะแบบของมีมูลค่าสูงก็จ่ายเยอะ แต่อาจจะได้ชิ้นมาเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ชิ้นใหญ่ อาจจะต้องมีการวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่ายเอาไว้บ้าง ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน สุขภาพ สุขภาพค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรง อาจจะมีโรคประจำตัว แต่มันแฝงอยู่อาจจะไม่รู้ตัว อย่างเช่นมีอาการปวดหลัง ปวดบ่า ปวดคอ ปวดไหล่ หรืออาจจะมีทางกายภาพที่เป็นพันธุกรรม เช่นกระดูกคดกระดูกงอ หรืออาจจะ สรีระไม่ตรง ก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดสะสมมา มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ายิ่งทำงานหนัก หรือไม่ดูแลสุขภาพก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดอาการหนักขึ้น อาจจะต้องเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูหรือเข้ารับการผ่าตัดได้ อาจจะต้องพยายาม ตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพประจำปี หรือพบแพทย์บ่อยๆ หรืออาจจะต้องเข้า บำบัดฟื้นฟูกายภาพบ้าง แล้วก็ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด อาจจะพบเจอในวงสังคมของการเรียนหรือการทำงาน ค่อนข้างจะเป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิดูสูงกว่า หรือดูแก่กว่า หรืออาจจะดูหน้าแก่ อาจจะเป็นคนที่พูดจาหวานพูดจาดี พูดจาเอาใจเก่ง หรืออาจจะเป็นคนที่ดูโดดเด่น ดูสวย ดูหล่อก็ได้ หรือดูดีมีเสน่ห์ กับอีกคนนึงอาจจะเจอกันแถวละแวกบ้านพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหาย หรืออาจจะแนะนำมาให้ก็ได้ อาจจะดูเด็กกว่า หรือ คุณวุฒิด้อยกว่าหรืออาจจะดูหน้าเด็ก ก็ ค่อนข้างจะพูดจาหวานพูดจาเดียวเอาใจเก่งหรืออาจจะดูสวยดูหล่อเช่นกัน อาจจะต้องดูไปก่อนเพราะบางทีอาจจะเข้ากันไม่ค่อยจะได้อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงถ้าเกิดคบกันไป อาจจะแบบต่างคนต่างแบบไม่ยอมกันเถียงกันหรือไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันหรือว่าอาจจะหึงหวงรุนแรง ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันก็ได้เพราะฉะนั้นจะต้องดูกันไปยาวๆดูกันนานๆ ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีเก็บเงินได้บ้างแต่ก็ตั้งใจที่จะทำธุรกิจหรือทำอะไรที่ขยับขยายในเรื่องของ การเรียนหรือการงาน ก็อาจจะต้องมีการใช้จ่ายกันออกไป โดยเฉพาะในเรื่องของอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาหรืออาจจะไปต่างประเทศก็ตามก็อาจจะต้องมีการใช้จ่าย แล้วก็อาจจะต้องมีการ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเพื่อที่จะสร้างรากฐานให้ดี ตอนนี้ก็ยังเข้าอกเข้าใจกันดี พยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็พยายามที่จะ ปรับตัวเข้าหากัน อย่างมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันดี